สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ทั้งคนไทยและคนต่างประเทศค่ะ สวัสดีทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้ก็เข้าสู่เดือนพฤศจิกายน 2565 นะคะ ดังนั้นวันนี้แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดวงชะตาทั้ง 12 ราศีเลยนะคะ แต่ถ้าว่าในคลิปนี้แม่หมอจะตรวจเช็คดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดในราศีมังกรนะคะ และ ท่านที่เกิดในราศีมังกรในที่นี้ก็หมายถึง ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราไปจนถึงวันที่ 15 กุมภานะคะ และก่อนที่แม่หมอจะทำนายแม่หมอก็ขอบอกกล่าวทุกท่านให้ทราบก่อนนะคะว่าการแต่งกายของแม่หมอวันนี้มันไม่เป็นเหมือนเดิม <laughs> แม่หมอใส่ชุดสาลีค่ะ แม่หมอใส่ชุดสาลีนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่า เดือนตุลาที่ผ่านมานั้น แม่หมอประกอบพิธีบวงสรวงไหว้ครูนะคะ ดังนั้นแม่หมอก็ได้รับเอาพลังงานบวกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากครูบาอาจารย์ เข้ามารวมกัน ทั้งในไพ่ทั้ง ในไพ่นี้นะคะ คือในไพ่ ทาลอตแล้วก็ไพ่เลอนมองนี้นะคะ นำเอาพลังงานบวกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ มารวมกันในไพ่สองชุดนี้นะคะ ดังนั้นวันนี้แม่หมอก็เลยแต่งตัว เป็นชุดไหว้ครูชุดสาลีนะคะ มันจะเป็นไปทางอินเดียนิดหนึ่ง เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ครูบาอาจารย์ที่นี่ก็ ศาสนาพุทธเรา ก็เป็นทาง อินเดียนะคะ แล้วก็ศาสนาพราหมณ์ฮินดูก็เป็นทางอินเดียอีก และครูบาอาจารย์แม่หมอก็เป็นทางอินเดียดังนั้น วันไหว้ครูแม่หมอก็ใส่ชุดสาลีอย่างนี้นะคะ เพื่อให้พลังบวกเข้ามาสู่ในจิตวิญญาณของแม่หมอที่จะสื่อสารความแม่นยำฉมังไปถึงทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอที่แม่หมอกำลังจะทำนายอยู่ณเวลานี้นะคะ ขอเชิญชวนทุกท่านนะทั้งคนไทยและคนต่างประเทศ เข้ามารับชมรับฟังเยอะๆนะคะ และหากใครเข้ามารับชมใหม่ๆ ถ้ายังไม่ได้กด Subscribe ก็เมตตาต่อแม่หมอด้วยนะคะ <laughs> ช่วยกด Subscribe แล้วก็ช่วยดู คลิปวิดีโอให้จบด้วยนะคะ และหากท่าน ถูกอกถูกใจหรือท่านมีปัญหาเรื่องอะไรเกี่ยวกับการ ตรวจเช็คดูดวงชะตาก็ กด Subscribe และคอมเมนต์ถามแม่หมอได้นะคะ แม่หมอตอบฟรีนะคะ ทีนี้แต่การถามต้องบอกวันที่เกิดเดือนที่เกิดแล้วก็ ปีที่เกิดนะคะแล้วก็ถามมาหนึ่งคำถามนะคะและในการตรวจเช็คดูดวงชะตาครั้งนี้แม่หมอก็เคยบอกแล้วล่ะว่า แม่หมอจะอิงจากไพ่ทาลอตนี้นะคะแล้วก็ไพ่เลนมองนี้นะคะ เพราะว่ามันจะไพ่สองชุดนี้จะมีความขลังความฉมังความศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนักนะคะ แม่หมอจะไม่ได้อิงดวงดาว จะไม่ได้อิงเวลาตกฟากจะไม่ได้อิงลัคนาอันใดนะคะ ท่านไม่ต้องไปจำว่าท่านจำเวลาเกิดเวลาตกฟากไม่ได้นะคะจำไม่ได้ก็ไม่ต้องไปจำเพราะถึงจำได้แม่หมอก็ไม่เอามาตรวจเช็คดวงชะตานะการตรวจ ราศีนี้ มันคือเราจะดูเฉพาะแค่วันที่ช่วงเกิดวันที่เท่าไหร่ ไปถึงวันที่เท่าไหร่ในเดือนอะไรอย่างนี้นะคะ เราจะไม่ได้เอาวันเดือนปีเอามาบวกลบคูณหารหรือว่ามาทำเป็นลัคนาหรือว่าไม่ได้อิงดวงดาวนะคะขอให้เข้าใจตามนี้ด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าใครมาดูดวงชะตากับแม่หมอ ราศีมังกรในที่นี้ก็จะหมายถึงคนที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคมไปจนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์นะคะขอให้เข้าใจตามนี้ด้วยนะคะโอเค เมื่อเข้าใจตามนี้แล้วเรามาตรวจเช็คดูดวงชะตากันว่า ท่านที่เกิดราศีมังกรเป็นอย่างไรในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ช่วงระหว่างภายในเดือนพฤศจิกายนนี้เจ้าชะตาก็หมายถึงตัวท่านนี้รู้สึกว่าเป็นคน ดูดีมีเสน่หามากมายแล้วก็เป็นคนเก่ง เป็นคนเก่งที่มีบารมีมีอำนาจนะคะมีบารมีสูงมีอำนาจสูง หาก มีใครทำงานก็หมายถึงเป็นระดับถึงระดับผู้บริหารระดับผู้จัดการระดับ ขั้นสูงสูงกับมีลูกน้องอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นใน ศักยภาพตัวเองสูงมากเลยนะคะจะมีความเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองมากๆเลยนะคะนี่คือคนที่เกิดราศีมังกรประจำเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ทีนี้สภาพทั่วไปท่านก็จะเป็นอย่างนี้นะครับโอเคท่านดูดีมีเสน่หามากมายเลย เรามาเจาะโดยตรงทีละเรื่องต่อไปเรามาดูในเรื่องแห่งการงานนะคะ เรามาดูเรื่องการงานหรือการเรียนในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ การงานและการเรียนของท่านนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดี มากๆเลยนะคะ เพราะว่าไม่ว่าท่านจะทำงานบริษัทองค์กรห้างร้านอันใดก็แล้วแต่นะคะ บริษัทการงานบริษัทของท่านนี้ก้าวหน้าก้าวไกลท่านมีไอเดียมีโปรเจกต์อะไรที่จะมาพัฒนาการงานของท่านนี้ก็ประสบความสำเร็จหากใครคิดที่จะพัฒนาอะไรอย่างไรก็ตามขอให้ท่านนี้ลงมือทำได้เลยเพราะที่สำคัญดวงชะตาของท่านนี้ก็ยังได้มีลูกน้องหรือผู้ร่วมงานที่เก่งมากด้วยความสามารถมาช่วยเหลือในการงานของท่านให้มันทะลุเป้าให้มันไปถึงจุดสำเร็จจุดมุ่งหมายที่ตั้งเป้าเอาไว้นะคะ ทีนี้ท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็เหมือนกันนะคะช่วงระหว่างเดือนพฤศจิกายนเดือนนี้นะคะ อาจจะมีคนมากหน้าหลายตา รู้จักชื่อเสียงของท่าน แล้วก็มีคนบอกกล่าวต่อไปต่อไปในการงานของท่านแล้วก็จะมีผู้คนมากมายหลั่งไหลมารับใช้บริการงานของท่านทำให้ธุรกิจของท่านนี้ไปได้ดีท่านจะได้ดีมีชื่อเสียงในอาชีพของท่าน และในการประกอบอาชีพของท่านที่เกิดราศีมังกรนี้นะคะ ไม่ว่าท่านนี้จะเกิดโทษที่จะประกอบอาชีพอะไรก็ตาม มันเป็นอาชีพที่ถูกโฉลกท่านมากในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้ขอให้ท่านนี้ขยันขยันพยายามอดทนอดกั้นพยายามกอบโกยเอาไว้กอบโกยไว้มันเป็นช่วงโอกาสที่ดีในเรื่องการงานที่จะสร้างเงินให้กับท่านนะคะท่านอย่าได้ไปท้อแท้อย่าไปเหน็ดเหนื่อยอย่าได้ไปขี้เกียจอย่าไปอะไรนะคะมันเป็นช่วงโอกาสดีของท่านที่จะได้กอบโกยเงินทองจากการงานนะคะ นี่สำหรับนักศึกษาเล่าเรียนก็เหมือนกันช่วงระหว่างเดือนพฤศจิกายนนี้หากแม้นว่าท่านกำลังจะเทสมีการสอบนะคะมีการสอบถามว่าสอบผ่านไหมผ่านถามว่าท่านจะได้เกรด A ตามที่ใจปรารถนาไหมท่านก็จะได้สำเร็จเพราะว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ท่านจะมีเพื่อนที่เรียนดีหรือว่ามีได้รับเกียรตินิยมอะไรเรียนเก่งน่ะมาช่วยติวข้อสอบให้กับท่านแล้วท่านก็สามารถที่จะทำข้อสอบให้ได้ลงตัวทำสามารถที่สอบผ่านโดยไม่มีปัญหาใดๆเลยนะคะ หรือว่าท่านที่เรียนจบแล้วต้องการที่จะไปสมัครงานในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ช่วงเดือนนี้ ขอหากแม้นว่าท่านไปสมัครงานที่ใดก็ตาม ท่านก็ประสบความสำเร็จเขารับท่านนี้เข้าทำงานนะคะ หรือหากแม้นว่าท่านเคยไปสมัครงานแล้วสอบข้อเขียนอะไรผ่านมาแล้วนะคะถ้าสมมุติว่าเดือนพฤศจิกายนนี้ ท่านมีเกณฑ์ว่าจะต้องได้เรียกไปสอบสัมภาษณ์คำตอบก็คือท่านสามารถที่จะสอบสัมภาษณ์ผ่านนะคะ เพราะว่าท่านนี้ดวงชะตาท่านนี้มันมีพลังบวกที่จะดึงดูด ตากรรมการได้ดีมากๆเลยนะคะก็สรุปแล้วการงานการเรียนอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ต่อไปเรามาพูดถึงเรื่องการเงินนะคะ การเงินในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ดีพอประมาณนะคะไม่ได้ดีไม่ได้พุ่งมากมาย ดีตามผลงานของท่านนะคะแต่การเงินของท่านก็ไม่ได้ติดขัด คือมันก็ยังอยู่นิ่งๆก็หมายความว่าอย่างเช่น ท่านมีเงินเก็บเงินฝากเงินออมอยู่ ก้อนหนึ่งเท่านี้ ภายในเดือนพฤศจิกายนท่านก็ยังมีเงินอยู่เท่านี้อย่างเช่นมีล้านก็มีล้านมีหมื่นก็มีหมื่นมีแสนก็มีแสนอะไรอย่างนี้คือมันไม่ได้ขยับขยายการเงินให้พุ่งขึ้น แต่ท่านก็ไม่ได้มีการติดขัดขัดสนในด้านแห่งการเงินนะคะ ไม่มีปัญหาเลยนะคะขอให้สบายใจได้ ต่อไป เรามาดูเรื่องแห่งความรักนะคะ ความรักโดยสภาพทั่วๆไปสำหรับท่านที่เกิดในราศีมังกรประจำเดือน พฤศจิกายนนี้โดยสภาพทั่วไปแล้วนะคะ ด้านแห่งความรักทั่วไปนี้ มันยังไม่ค่อยได้ดั่งใจดั่งหวังสักเท่าไหร่มันมีทั้งสมหวังและผิดหวัง 50-50 มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ บางทีบางครั้งเราก็ยังเซ็งๆแห่งความรักอยู่ถึงแม้ว่ามีความรักเข้ามาแต่มันก็เซ็งในความรักนะคะที่เรามาดูว่าทำไมเราถึงเซ็งมีรักเข้ามามันแทนที่มันจะดีใจแล้วทำไมมันถึงเซ็งนะคะ แม่หมอจะแยกความรักออกเป็นสองแบบนะคะ 1. ความรักสำหรับคนโสด 2. ความรักสำหรับคนที่มีคู่หรือเป็นครอบครัวนะคะ เรามาพูดถึงความรักสำหรับคนโสดก่อนนะคนโสดโสดโสดซิงเกิลที่ยังไม่มีใครมารักมาชอบหรือว่ายังอยู่บนคานทองอยู่ พอถึงเดือนพฤศจิกายนนี้ ท่านก็สามารถที่จะลงมาจากคานทองได้นะคะเพราะว่าเดือนพฤศจิกายนนี้กามเทพจะแผงสอนมาปักอกปักใจท่าน ทำให้ท่านที่ยังไม่มีความรักมาก่อนก็จะเริ่มมีคนมาจีบมาขายขนมจีบกับท่านนะคะ จะเป็นช่วงโอกาสดีๆที่จะมีคนมารักมาชอบช่วงนี้ท่านดูดีมีเสน่หา แพรวพราวตั้งแต่หัวจรดเท้าไปเลยนะคะดูดีมากสวยสดงดงามเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็มีคนมารักมาชอบมากมายเลย แทบจะเอาเป็นว่าเลือกลำบากอย่างนี้ก็ว่าได้นะคะ แต่สุดท้ายแล้วถามว่าถ้ามีคนมารักมาชอบมากมายอย่างนี้ยังจะต้องเป็นโสดไหมคำตอบก็คือ ถึงจะมีความรักมากมายเข้ามาจีบมันก็มีความรักมากมายก็จริงแต่มันมีตัวเลือกเยอะมีตัวเลือกเยอะมันเลือกไม่ถูกว่าจะเลือกความรักแบบไหนดีนะคะ สุดท้ายคำตอบก็คือคนโสดก็ยังต้องอยู่เย็นเป็นโสดนะคะ ช่วงเดือนพฤศจิกายนยังต้องอยู่เย็นเป็นโสดไปก่อนนะคะแต่เราก็ได้สดชื่นในหัวใจก็เหมือนกันทำไมแม่หมอบอกว่ายังเป็นโสดทำไมมีรักมาทำไมมันลงเอยไม่ได้ มันลงเอยไม่ได้ก็เนื่องจากว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีครอบครัวมีคู่ครองอยู่แล้วพอเราอาจจะรักเข้าจริงๆก็ปรากฏว่า มันลงเอยแต่งงานครองเรือนกันไม่ได้ก็ได้แต่ความรักกันนะคะจะเป็นอย่างนี้หรือบางคนเรารักกับคนนี้ถึงแม้ว่าเขาเป็นโสดก็ตาม แต่ถ้าว่ามาสังเกตดูแล้วเขาไม่ได้รักเราแต่เพียงผู้เดียวเขายังมีคนอื่นมากมายที่ไปรักไปชอบอยู่นะคะเขาก็มีตัวเลือกมากมายอยู่เหมือนกันดังนั้นมันก็เลยมีรักก็มีรักมันก็ไม่ได้ทำให้เราเป็นสุข เหมือนพระพุทธเจ้าบอกว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์นะคะ มันมีทั้งสุขคุกเค้ากับน้ำตามันจะเป็นประมาณนี้นะคะ ต่อไปมาดูความรักสำหรับคนที่ มีคู่หรือมีครอบครัวนะคะแม่หมอเคยบอกกล่าวเอาไว้แล้วว่า คนที่มีคู่หมายถึง 1. คนที่แต่งงาน 2. คนที่จดทะเบียนหรือคนที่ไม่ได้จดทะเบียนไม่ได้แต่งงานก็ได้มาอยู่รวมกันเป็นสถาบันครอบครัว ดังนั้นเมื่อเป็นสถาบันครอบครัวมันก็โอเค ก็ดีอยู่แต่อยู่มาวันหนึ่งภายในเดือนนี้แหละ ช่วงใดช่วงหนึ่งมันเกิด ด้านแห่งความรักความผูกสัมพันธ์ในครอบครัวมันเกิดมีการเปลี่ยนแปลง มีการเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนเดิม นั่นก็คือ มันเกิดสถานการณ์แห่งความรักเข้ามาแทรกนะคะ บางท่านก็จะมีความรักมาแทรกภรรยา บางท่านก็จะมีความรักมาแทรกสามี หรือ จะมีความรักมาแทรกทั้งสามีและภรรยา แล้วทีนี้ภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ ความลับมันก็แตกแดงก็ทำให้ ทั้งคู่ทั้งสามีและภรรยานี้ ขัดแย้งกันขึ้นทะเลาะเบาะแว้งกันขึ้น ทะเลาะเบาะแว้งไม่อยากจะ รักไม่อยากจะผูกสัมพันธ์แล้ว ไม่อยากจะอยู่ด้วยกันแล้วมันเซ็งมัน จากนั้นก็เหมือนว่าหันหลังให้ก่อนสักระยะหนึ่งแต่ว่าไม่ได้เลิกลาต่อกันนะคะเพียงแต่ว่าต่างคนก็ต่างออกไปก่อน เพื่อไปตั้งหลักใหม่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับตั้งหลักใหม่หมายความว่าไปทำจิตให้เป็นเหตุเป็นผลเป็น สมาธิก่อนจะเป็นอย่างนี้นะคะ ทีนี้ พอ ถ้าถามว่าสุดท้ายแล้วจะได้เลิกกันไหม คำตอบก็คือไม่ได้เลิกกันเนื่องจากว่า มันจะเป็นอารมณ์หัวร้อนหัวเสียกันชั่ววูบเท่านั้นเอง แล้วสุดท้าย ทั้งสามีและภรรยา ก็หวนกลับมาปรับความเข้าใจกันกลับมาในอ้อมกอดซึ่งกันและกันเพราะต่างคนก็ยังรักใคร่ ยังห่วงหาเอื้ออาทรต่อกันมีพลังจิต sixth sense จูนกันต่างคนต่างคิดถวิลหากันสุดท้ายแล้ว สามีก็หวนกลับมาหาภรรยาเป็นครอบครัวมั่นคงเช่นเดิมภรรยาก็กลับมาหาสามี เป็นครอบครัวที่มั่นคงเช่นเดิมมันจะเป็นอยู่ในรูปแบบนี้นะคะ ก็ถ้าบางคนถามว่า ที่ผ่านมาเรา ห่างเหินกับสามี สามีจะกลับมาไหมในเดือนพฤศจิกายนนี้คำตอบก็คือกลับมาแน่นอนเลยนะคะ โอเคเรื่องความรักก็จบไว้แค่นี้ ต่อไปเรามาดูเรื่องเคราะห์นะคะ ท่านที่เกิดในราศีมังกรนี้ ท่านไม่มีเคราะห์ไม่มีพยันอันตรายใดๆเลยนะคะ ท่านสุขภาพก็ยังโอเคดีอยู่นะคะ สุขภาพก็ยังแข็งแรงดีไม่มีเคราะห์อะไรเข้ามาทำให้ท่านนี้ต้องเจ็บไข้ได้ป่วยเลยนะคะ ก็จะมีแค่นี้นะเป็นว่าสรุปไม่มีเคราะห์อะไร ทีนี้ เรามาดู ปัญหาของท่าน ภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ท่านจะมีปัญหาไหมหรือว่าไม่มี ทีนี้แม่หมอก็ขอบอกกล่าวเอาไว้อย่างนี้ ภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ตัวท่านที่เกิดราศีมังกรนะคะ ท่านก็จะมีปัญหาอยู่เรื่องหนึ่ง นั่นก็คือ มีปัญหาเรื่องแห่งความรักโดยเฉพาะ คนที่เกิดราศีมังกรไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือคนมีครอบครัว ก็ตาม ปัญหานั้นมันจะเกิดเป็นรักสามเศร้าเข้ามานะคะ มันจะมีมือที่สาม <laughs> มีมือที่สามเข้ามา ดังนั้นนี่แหละปัญหาทำให้ท่านเครียดตึงเครียด บางผู้หญิงบางท่านที่อาจจะอ่อนไหวหน่อยก็อาจจะน้ำตาเปียกหมอนไปอะไรประมาณนี้นะคะ มีปัญหาเรื่องความรักถึงแม้ว่าบางคนมีรักอย่างเช่นคนที่มีคู่มีครอบครัวเป็นสาระมันครอบครัวไม่ได้เลิกลากันก็ตามแต่มันก็ยังปวดแบบในหัวใจปวดแบบในหัวใจเนื่องจาก มันมีบุคคลที่สามแทรกเข้ามามันเลยทำใจยากอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้ สิ่งหนึ่งที่ท่านไม่มีปัญหานั่นก็คือ ท่านนี้โชคดีอย่างก็คือเรื่องการเงิน ถึงแม้ว่าแรกๆแม่หมอบอกว่าการเงินของท่านมันยังอยู่ใน สถานะที่แบบมั่นคงไม่ติดขัดไม่ขาดสนแต่ถ้าว่าหลัง ช่วงครึ่งเดือนหลังนั่นแหละ ท่านจะโชคดีมีโชคลาภแห่งการเงินการทองนะคะ บางคนถ้าหากแม้นว่า ชอบเสี่ยงโชคในรูปแบบใดก็แล้วแต่ ช่วงวันที่ 16 เป็นต้นไปนั้น ท่านก็จะโชคดีจะมีโชคในเรื่องแห่งการเงินการทองนะคะ ถ้าบางคนไม่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ก็จะมีโชคลาภการเงินการทองจากคนนั้นคนนี้ให้มานะคะ หรือถ้าบางคนชอบเสี่ยงโชคเป็นชีวิตจิตใจจะเป็นการ ซื้อลอตเตอรี่หรือว่าเล่นหุ้นหรือว่า อาชีพอะไรก็ตามที่เป็นอาชีพเสี่ยงๆท่านก็จะสำเร็จและสมหวังมีโชคมีลาภนะคะ ถึงแม้ว่าท่านจะมีโชคมีลาภท่านก็เป็นปลื้มดีอยู่ เอาเป็นว่า และสุดท้ายแล้วนี้ขอสรุปว่า ดวงชะตาท่านที่เกิดอยู่ในราศี มังกร ต้นนี้มันอาจจะต้นร้ายปลายดีนั่นก็คือ ระยะต้นๆการงานก็ยังเพิ่งเหมือนมันเป็นเบสิกเพิ่งเริ่มต้น ทีนี้พอมาสู่ช่วงครึ่งเดือนหลังการงานเริ่มดีขึ้นพุ่งรุ่งเรืองขึ้นดีมากๆเลยนะคะ ทีนี้การเรียนก็เหมือนกัน สำหรับการเงินพอครึ่งเดือนหลังการเงินของท่านมันก็พุ่งขึ้นดีมากๆเลยมันมาจากทุกช่องทางคนนั้นคนนี้ให้มาหรือว่า ถูกลอตเตอรี่หรือว่าเล่นหุ้นดีอะไรประมาณนี้นะคะคือมันจะคล่องตัวไปเสียหมดทุกอย่างตัวท่านนี้ก็ยังเป็นคนเก่ง ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรเข้ามาสู่ตัวท่านเรื่องอะไรก็ตามปัญหาเรื่องอะไรก็ตาม ท่านเป็นคนเก่งมีสติมีสมองที่เฉียบแหลมนะคะสามารถที่จะ แก้ไขปัญหาและสถานการณ์แห่งปัญหานั้น ได้ลงตัวโดยไม่ติดขัดอันใดสุดท้ายแล้วท่านก็เป็นผู้ชนะในปัญหาทุกเรื่องนะคะมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ โอเค การตรวจเช็คดูดวงชะตา ราศีมังกรนี้ในวันนี้และในเดือนพฤศจิกายนนี้ แม่หมอก็ดูเป็นแบบภาพรวมนะคะ แม่หมอไม่ได้เจาะดูดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ ถ้าหากแม้นว่า ใครต้องการที่อยากจะมาดูดวงชะตากับแม่หมอซึ่งเป็นดวงส่วนตัวแล้ว ก็ให้มาดูกับแม่หมอที่บ้านของแม่หมอนี้นะคะ แต่ถ้าหากใครไม่สะดวกมาดูกับแม่หมอที่บ้านเพราะว่าบ้านอยู่ห่างไกลกันหรืออยู่กันคนละภาคอยู่คนละประเทศ อยู่คนละจังหวัดอะไรอย่างนี้นะคะมาไม่ได้นะคะดังนั้นเราก็ดูกันทางออนไลน์นะคะ ดูกันทางออนไลน์แม่หมอก็จะเอาวันเดือนปีเกิดของท่าน แล้วมา เอามาผสมผสาน กับไพ่นี้นะคะเอาดวงชะตาท่านมาผสมผสานกับไพ่แล้วก็ เปิดกล้องวิดีโอแล้วให้ท่านนี้สามารถที่จะสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำเอาพลังบวกให้ท่านนี้ได้มี ญาณสัมผัสพิเศษ sixth sense แรงกล้าสามารถที่จะเลือกหยิบไพ่ได้ด้วยมือของท่านเองดังนั้นความขลังความฉมังความแม่นยำมันก็จะเกิดขึ้นเป็นความที่ดวงของท่านที่แท้จริงโดยตรงนะคะเพราะว่าในไพ่นี้มีความขลังความฉมังแม่นยำยิ่งนักนะคะเป็นไพ่แห่งความศักดิ์สิทธิ์นะคะ ถ้าใคร ดูกันมาดูกับแม่หมอหรือดูทางออนไลน์ความแม่นยำความขลังความศักดิ์สิทธิ์ก็มีค่าเท่าเดิมนะคะ โอเคเมื่อท่านเข้าใจตามนี้แล้ว แม่หมอก็ จะขอลาไปก่อนแล้วเราคอยไปพบกันใหม่อีกครั้งในนะคะ ในสิ้นปี 2565 นี้ ในสิ้นปี 2565 นะคะคือ เราคอยพบกันในช่วงเดือน ธันวาคม 2565 เดือนหน้าเรามาพูดคุยกันอีกครั้งมาเช็คดูดวงกันอีกครั้งว่า สิ้นปีนี้มันจะสิ้นใจหรือจะได้ใจนะคะจะร่ำรวยหรือไม่ร่ำรวยจะเฮงเฮงปังปังหรือไม่นะคอยติดตามนะคะหากใครยังไม่กด Subscribe ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แม่หมอนะคะมาเป็น FC ประจำของแม่หมอและท่านจะไม่ได้พลาดโอกาสนะเดือนหน้านี้อย่าพลาดนะคะเพราะว่าเป็นช่วงเดือนสุดท้ายแห่งปี 2565 เป็นเดือนสุดท้ายแห่งปีเสือ แล้วก็จะ ไปปีเสือหมด แล้วก็จะไปเจอปี เถาะปีนี้ปีขานปีหน้าปีเถาะนะคะ ทีนี้เราก็อย่าพลาดโอกาสค่อยมานะคะอย่าลืมมาติดตามแล้วแม่หมอก็จะให้เบอร์โทรไว้ตรงนี้นะคะ มีเรื่องอะไรก็โทรมาถามได้นะคะหรือท่านมีปัญหาอยากถามเรื่องดวงชะตาก็บอกวันที่เกิดเอาวันที่อย่างเดียวนะคะวันที่แล้วก็เดือนแล้วก็พศนะคะแล้วก็ตั้งคำถามมาหนึ่งคำถามว่าท่านอยากจะ ถามว่าอย่างไร จะถามเรื่องความรักหรือเรื่องการงานเรื่องอะไรก็ได้แล้วแต่แม่หมอตอบได้ทุกเรื่องแล้วก็ตอบให้ท่านฟรีไม่คิดสตังค์นะคะ โอเค วันนี้แม่หมอก็จะขอไปก่อนขอให้ทุกท่านนี้ทั้งคนไทยและ คนต่างประเทศจงมีแต่โชคมีแต่ลาภโชคดีมีสุขนะคะ แม่หมอก็ขออวยพรให้ท่านนี้ที่เข้ามารับชม รับฟังคลิปวิดีโอของแม่หมอนี้ จงให้มีแต่ความสุขมี อย่าได้มีความทุกข์อันใดเลยนะคะ ขอให้มีความสุขทั้งทางใจและทางกายนะ ขอทุกท่านนี้ จงพ้นจากทุกข์จากโศก พ้นจากโรคจากภัย พ้นจากสรรพเคราะห์เสนียดจังไรทั้งหลายด้วยเทอญสาธุ เพียง ขอให้ท่านจงโชคดีนะคะ โอเค แม่หมอก็จะขอลาท่านไปก่อนนะคะ Thank you so much. Thank you so much.